สบายดีสวัสดีหมดทุกผู้ทุกคนที่เคารพฮักแพงเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่สองบ่าวนึกเข้าใกล้เส้นเก่าเส้นเคย มื้อนี้แม่นบ่าวนึกพาทุกคนมาเลาะเที่ยวเลาะเบิ่ง ตลาด เช้า เมาเค เมืองดงเชียวแขวงกวางนิ่ง ภาคเหนือของประเทศเวียดนามทุกคนอืม โอ้ มันดาง มักแตงอันนี้มัก มักมักแตงห้อมบ่ มีอันพี่คนหนึ่ง ถามบ่าวนึกว่ามีมักมักแตงห้อมบ่ว่าซั่น มักแตงอันนี้มีพี่คนไทยอยากได้อัน แนวพันธุ์มันทุกคน อยากได้แกนมันนะแกนเอาไปปลูก แต่ให้บ่าวนึกไปซอกอยู่เซินลา อยู่ตลาดนี้ก็น่าจะมีอยู่ มีแกนมันนะแกน ปลูก เพื่อเอาไว้ปลูกเนาะ ส้ม มื้อนี้วันอาทิตย์ แม่ค้าลูกค้าก็ หลายอยู่ ทั้งคนทั้งรถ โคตรวุ่นวายเลย เอาเครื่องมาวางขาย ตามแคมนี่ล่ะ <coughs> มีทุกอย่างมื้อนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ มีฮอดอันน้องม้าน้องแมวเอามาขายอยู่ในตลาด เต็มเพียบเลยทุกคนอืมมีทั้งเนื้อมันแล้วก็ทั้งตัวเป็นๆทุกคนคือนี่น้องแมวอันนี้น้องแมวอันนี้ น่าฮักน่าฮักน้องแมวนี่ตัวละห้าสิบพันหรือว่าหนึ่งแสน โอ้จับคอมันลากไปพุ่นนะ อันนี้น้องแมวสามตัวก็เอาไปตัวหนึ่งเหรอ น้องม้านี่นะ ก็จะซื้อนะทุกคน อันนี้แองเที่ยงบ่มาที่บอก โอ้ทางคนทางรถ
Bà đóng con hai nghìn đi chứ nó là thu nào.
โอ้โห เอารถทิพย์ บรรทุก ผักกาดมาขายในท้องตลาดทุกคน น้องมาเงิน <laughs> ผักบงในลายเลย อยู่มาแถวนี้แหละผักบงทุกคนเนาะอืม เอารถ เอารถอันทีบนะเอาจักรยาน คนทรงทุกคน <laughs> มา โอ้โหทางเปียกเบิด เบิ่งผักกาดดอก ผักกาดบรอกโคลีนี่ทุกคน กินเอ่อ มันดีเลยดีต่อตับทุกคนเนาะเออ ขับไล่ สารพิษอยู่ในตับเนาะ ส่วนนั้นพุ่นก็ค่ายมะกล้วยล้าแหง มะกล้วยหอม มะกล้วยน้ำ มีทั้ง หน่วยดิบและก็หน่วยสุก มีโอ้ทุกอย่าง แนวอยู่แนวกินมาตลาดเช้านี่หลายแฮง <laughs> มันด่างกันหลาย มีทุกอย่างเลยนะ ต้องการหยังเนี่ยมาตลาดนี่ทุกคนมีขิงมันด่างแล้วก็มันอันนี้มันมันหยังวะ Cái này khoai gì đấy cô? Cu tư. ภาษาเวียดเขาเอิ้นกูตื้อทุกคนเนาะมีคนๆน้อยๆแบบนี้นะ
Mày ở đâu mà tiếng ở đâu chả nghe.
เอิ้นกูตี Cháu sinh viên Lào. Cháu người Lào nhá.
À người nào đây à?
โอ้ อันนี้ขิงเขาล้าง
Ăn cái này ngon lắm, mua luộc ăn.
มา งอนนะ
Ừ, luộc ngon lắm.
อืม
Đấy.
Thế khoai này là gọi là khoai gì?
Khoai nam.
Khoai nam.
Khoai nam.
Không không cái này ấy.
Khoai nam.
Mật. Khoai mật. มันด่างเขาเอิ้นว่าควายมัดทุกคนเนาะ Thế cái này là cái gì đấy? Dậu. แต่เคยกินแล้ว แต่กี้เนี่ยเอาไปกินแทนข้าวได้อันนี้นะ
Thôi thôi, có ngoái cúi ra. Cho hai cân đi. Không cho lấy nữa đâu. Cái bà này cái bà này.
อันนี้มัน แกนมันทุกคนแกนเอาไปปลูกได้เลยนี่นะแนวมัน แกนมักทั่วใหญ่มักทั่วน้อยมักทั่วเรื่องมักทั่วดำงาได้ทุกคนงาดำงา งาทองทุกคน บอก
Cho cho em cái túi đó em xách đi.
อืมแล้วก็ แกนแกนทั่วเดี๋ยวแกนมักทั่วเด้ มื้อนี้บ่าวนึกก็ออกตลาดแต่เช้าๆทุกคน มื้อนี้วันอาทิตย์มาหากินอ่าข้าวเช้าเด้ โอ้แม่เฒ่านี่ บ่ได้หยังเหืออืม สุกจักรยานเข้ามาใน อืม อันนี้แกนคูนนี่ อาหารผู้อายุ อายุหลายๆ <laughs> อายุหลายๆเนาะ ผู้สูงวัยทุกคน มาแถวนี้เราขายดอกไม้อ่า โอ้ผู้สาวเวียดงามเด้ อ่าเติมพลัง เวยนี้เติมพลังเนาะก็มีแหงไข่หมากแตงโม หมากม่วง หมาก มังกรแอปเปิล หมากเกียง จักหน่อยเบานึกไปอ่า กิน ทอดปลาหมึกอยู่ทางนั้นนำอายอันผู้เว้าภาษาลาวได้ทุกคนอยู่ทางนั้นพุ่น อืม พาทุกคนเลาะเที่ยวเลาะ เบิ่ง อ่ามักไม้มักตอกแนวอยู่แนวกินกันก่อน อืม อันนี้เป็นปูนาได้ตัวใหญ่แห้งทุกคนปูนา ขายโลละสามสิบพันสี่สิบพันห้าสิบพัน ปลาเก็ดแข้ง ตัวใหญ่แห้ง ผู้กวดเบิ่งเขาเอารถมา เอารถจักรเอารถทีบมาจอดไว้ในตลาดเนี่ย มีรปภสองคนอ้ายรปภสองคน จะมีเจ้าหน้าที่นะมีรปภถ้าให้เอารถทีบถ้าคัน คันขี่ขับเข้าในมาในตลาดแบบ ผ่านๆแต่บ่เป็นหยัง เนาะคันคันจอดไว้ในตลาดนี่แล้วจะมีไอ้รปภเห็นบอกคือทางนั้นผล ไปจอดเอารถทีบหรือว่ารถจักร เนาะมอเตอร์ไซค์คันเอาไว้ในแล้วก็จะจะบอกให้เขาเอารถออกเนาะเอาไว้นอกพุ่น เดี๋ยวไปซื้ออัน มึกกินก่อน จากสาวพัน <coughs> ไอ้นี่เว้าภาษาลาวได้เด้ สบายดี
สวัสดีลาว
<laughs> สบายดีลาว ขายได้ลายบ่ ขายได้ลายแล้วบ่ ขายลายแล้วบ่ บ้านเหี่ยวเจือ โอ้ <laughs> ขายได้จากทงแล้วเอออันนี้มันให้เขาเขาซื้อแล้ว
Đi liệu à?
เขาซื้อแล้ว
Phải đám cưới.
ดำเกลือ
Đám cưới tiếng nào là cái gì nhỉ?
อ่างานดอง
Ờ, ngàn đó.
งานดอง เราเว้าภาษาลาวได้ทุกคนเนาะไอ อ่า ไอต้น
Hải Tuấn.
<laughs> ไอต้นอันนี้มันเอาไปงานดองเลยทุกคน นี่เอาไปงานดองเนี่ย เขาสั่งไป งานดองแล้ว งานแต่งงาน อยู่ในนี่จักจักจักเจียว จักล้าน
Chắc triệu không? Ờ, ship ờ,
สิบปลายล้านสิบปลายเจียว
ờ,
<laughs> อ๋อสิบปลายเจียวอยู่นี่ เบิ่งแก๊ส แก๊สใหญ่ๆอลังการเอาไปงานดองทุกคนเนาะปลาหมึก โลละ สามเซนสี่เซน เรากำลังแพ็ค เนาะ เอาสกอตติด กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว กินเฝอ
กิน กินเฟอ <laughs> เว้าภาษาลาวได้สบายอายเว้าภาษาลาวได้ทุกคน อันนี้มัน ปลาหมึกทอดไอ้บ่แม่นอันนี้มันปลาทู
ปลาทู
อันนี้ปลาทูทอดทุกคนอันนี้มันจึงเป็นปลาหมึก
ปลาหมึก
อืมอันนี้ก็หมึกอืม อันนี้มันสี่แสนเนาะไอ้เนาะอัน
อืมสี่แสนห้า
สี่แสนห้าอันนี้ทุกคน
Kia là
อันนี้
สามแสนแปด
อันนี้สามแสนแปด
Em bắn tiền tài khoản chị nhá, sáu triệu bốn trăm sáu mươi.
เดี๋ยวจะซื้อจากเล็กน้อยกินลิ้นก่อน
mười bảy cân.
ให้น้องซื้อน้ำสาวพันเด้อ
Sao ăn à?
อืม
Ừ, chị, chị nhắn ở Zalo rồi đấy nhá.
กินเล่นซื้อ ủng hộ anh hai mươi ca. Hai mươi ca.
Gọi cho nó mua hai cái.
<laughs>
Nó
Hai mươi ca ủng hộ.
ờ
<laughs> Ăn chơi.
Là lại mũ bô hến kìa.
Hả?
Lại mũ bô hến rồi.
บ่เห็น
Ờ, bô hến lọ này.
เออบ่เห็นน้องน้องไงเฮียนหลาย
Hiện lại á?
เฮียนหลายฮอกเหี่ยวกว่า
ปีใหม่เมื่อบ่
ฮะ
ปีใหม่ไหน เมื่อลาวบ่
อ่าเมื่อลาวอ่ะ
เออปีใหม่
บ่ฮู้เทื่อ ยังบ่ฮู้เทื่อ
บ่ฮู้
เจือเบียดเจือเบียด
Biết à?
นี่จิ
Phát mà phân Việt phát.
ไอ้ กงเหรอ
Phân Việt phát.
เอาซื้อซวยอ้ายสาวพันดงกินลิ้นซื้อเนาะ เรากำลังเอาไปทอด เนาะให้มันอุ่นๆเนาะ เพราะว่าเราทอดเย็นแล้วทุกคนเนาะมันเย็นอืม ผัวในฮู้ภาษาลาวแต่เมียบ่ฮู้ภาษาลาว
เออเมียบอก
<laughs> เมียเรา เมียเราซื้ออันซื้อเลียน อืมเอาละเราเอาไปทอด ทอดอีกหน่อยเนาะ ให้มันฮ้อนเนาะให้มันน่องให้มันอุ่นเนาะเอิมเนาะ อืม ปลาหมึกทอดทุกคน อันนี้แม่นเฮาซื้ออันนี้สองอันนี้หั่นแม่นเฮาซื้อแต่ตัวนี้แม่น เราเอาให้ละล่าให้กินละล่าทุกคนเนาะอันนี้สองอันนี่แม่น อ่าสาวพันดงเวียดนามประมาณสาวหกสาวเจ็ดบาทนี่แหละใช่ไหมคนเงินไทยทุกคน อันนี้แม่นเราให้ละอันนี้นะอันนี้มัน อ่า อันนี้ก็ปลาหมึกบ่ อันนี้มันน่าจะทอด อ่าปลาทูทุกคนนี่นะ ทอดแซ่บอ่ะ มึงยังมาทานกินข้าวเพื่อ แต่อันนี้น่าจะอิ่มแหละตอนเช้าเนี่ยทุกคนตอนช่วยจึงค่อยว่ากันว่ากินยัง <laughs> วันนี้ตอนเช้าก็ บ่ค่อยยากปานใด บ่ทันยากเขาเนาะตอนเช้าอะนะ อืมอืมแซ่บ บางนึงตาตูบอยู่ เอามาตลาดแต่เช้า ฮะ
Nó bán tiền chưa?
แม่ค้าลูกค้าก็กำลัง พากันมาตอนนี้ก็โอ้แปดโมงแล้วทุกคน แปดโมงปลายแล้ว ผ่านไปแปดนาทีแล้วทุกคน อืม <coughs> มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ก็ เข้ามาตลาดก็ค่อนข้าง หลายอยู่ ทั้งรถทั้งคนบีบแกแตดแตดแตด บีบบีบแต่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 ทุกคนเอ้ยหลักไรหูขนาดเลย <laughs> เพื่อที่บ่เคย อ่ามาเวียดนามนี่ระวังตื่นนั่นแต่รถเด้อทุกคน ทางหน้าพุ่นมันเขาขายเนื้อ เนื้อม้าเนื้อแมวเนื้องัวเนื้อควายเนื้อหมูทุกคน มีทั้งไส้ทั้งเนื้อมัน <coughs> บางคนก็ มาเลาะค่ายแบบนี้เห็นบ่ เอาใส่อัน อ่าดงแล้วก็ หิ้วมา <laughs> เท่านี้มันค่ายข้าวนมข้าวต้ม ค่ายข้าวปุ้นก๋วยเตี๋ยวทุกคน ทางหน้าพุ่นเราบ่เข้าไป บังดูดยา นี่ส่วนหลายเขามัก อ่าคนเวียดเนี่ยเขามักสูบ ยา ลาวเลยทุกคนเนาะ สูบยาลาวเห็นบ่ บังมันนะมีทั้งยาเลยเห็นบ่ ทางนี้เป็น อ่ายาสมุนไพร ยาสมุนไพรมีลายแนวลายอย่าง เนาะ มักแตงมัก ฝรั่ง มักซีดา บ้านบ่นึกเอิ้นมักซีดา บ่ซี่เฮาเนาะแต่เฮาบ่ยังบ่ทันยักเทื่อ ทางนั้นนี่ทางนี้นี่ก็แม่นอันฮักยา ยาพื้นเมืองทุกคน ยาพื้นเมือง อ้อย แม่เฒ่านี่ ผักเต็มรถเลยบ่เห็นรถเห็นแต่ผัก ผักปัง ผักเศษ ผักกาด เข้าไปกินอันเจกินน้ำว่านอยู่ทางนั้นคุณทุกคน เป็นเผือกเป็นมันเนี่ยมี ทุกอย่างมีหลายอย่างเลยอืม <coughs> สตรอเบอรี่ กับละห้าสิบพันดงอยู่นี่ มักใหม่ จัดเรียนไว้ อย่าง งามสตรอเบอรี่ <coughs>
Không còn gì cho bà đi hăng quay. Bán hàng.
Chợ bà đẹp quá, muốn quay lên mà.
Mày đừng nói thế, bà không đẹp. Tâm hồn bà đẹp chứ người bà thì không đẹp, mày nói thế nào mày nói đều.
Không, cái cái hàng hàng của cô, quán cô đẹp ấy.
Ừ, cái quán cô đẹp thì cho cô không đẹp, chứ còn bà cô đẹp thì cho nó
<laughs> Sao không nhật? Cô cũng đẹp mà. Đẹp. Cô đẹp như như quán như hàng ấy. <laughs>
Tám là bà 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 bảy mươi rồi đâu có đẹp nó con.
Cô bao bao tuổi rồi?
À, gần bảy mươi rồi.
Gần bảy mươi rồi. Ồ, rất khỏe, khỏe. Nhưng người Lào thì bảy mươi thì già rồi, không đi đâu được. Người Việt thì giỏi lắm, khỏe lắm,
Thế cháu người
bán hàng rất giỏi.
cháu người đâu?
Cháu người Lào,
À,
cháu sinh viên Lào năm cuối, à, sinh viên Lào năm cuối học ở trường mỏ.
Trung Quốc à, Trung Quốc mỏ này.
Vâng, trường cao đẳng mỏ.
Nên là gửi, à, quay để là gửi về về quê.
Cháu quê
Quảng cáo cháu, chị ơi chị mua gì nhé?
cho các bố mẹ xem ấy. <laughs> Vâng. Nếu à, người ít xem, không đông người xem thì kiếm được ít tiền thôi.
Nó được nhiều nhiều mà nhiều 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 fan xem là đất hội đa số trẻ con nó xem nó bảo là hội đây giàu lắm, có cái gì cái, cái kênh gì bà quên mất rồi.
Vâng. Ừ. Cháu vâng. Vâng, vâng. Ăn sáng à? Ăn bánh mì.
Hoàn cảnh không? Có hoàn cảnh chưa?
Ăn rồi. Cháu ăn sáng rồi.
Nó vào hoàn cảnh nó chỉ ăn bánh mì thôi.
Vừa ăn xong. Vâng. Chào về nhá.
Đúng không? Ừ, ok.
Chúc cô uh, sức khỏe <laughs> tốt.
Ừ, chúc cháu uh, may mắn
<laughs> Vâng, vâng.
làm ăn thuận lợi nhá.
<laughs> Chào cảm ơn.
Cháu mua gì cháu?
ผักหักผักหากผักหากทุกคน <clears throat> อันนี้มันประเภทขนมข้าวจี่ตลาดนี่โคตรกว้าง กว้างที่สุดเลยทุกคน กว้างเฮงตลาดเช้านี่นะทุกคนกว้างเฮงอืมโอเคเนาะเอาสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่นึกก็ขอลาทุกคนไปก่อนเนาะขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปบ่นึกแต่ต้นจนจบเนาะถ้าใครเกิดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อบ่นึกมีกำลังใจเฮ็ดคลิปอีกต่อไปเนาะอืมโอเคสบายดี